เจอข้างแรก
ไม่ตอนชาวบ้านเขา เดินขี่รถออกมาจะไปธุระเขาเจออยู่นั่น
อ๋อเดินกำลังเดินข้ามถนน
เขาก็แจ้งไอ้นี่ไปแจ้ง ไปที่โรงพักโรงพักก็แจ้งร่วมแจ้งอะไรมานะ คนนักข่าวก็มาเดินหากันมาเจอนอนอยู่ตรงที่ว่านี้
ครับ
ลงนี่หัวผ้านี่
หางหรือหาง
หางก็ถือไปแล้วค่อยๆเข็นกันไป
เข็นกัน
พวกคนซ้อนก็แบกใส่บ่าไป
เสือกเป็นหน่อยร่อน
ไม่ใช่น้ำจืด ไม่ใช่ป่านี่นะ
นะครับผมไปก่อนนะ
ตำรวจเก่าเฉย
ไปพัดมันหน่อย
ไม่จุ๊บปากเลย
ตำรวจจับตัวอะไรเกีย
พัดมันหน่อย โอ้ย
พักก็ไม่ตัว
นี่ยังไม่ได้แล้ว มันอาปากเลย
อาปากไม่ได้
ไปทางดิ เห็น ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยอะไรวะ ปล่อยไปเลยคนที่หลัง เอาข้ามมาให้ดูคนใหญ่เอาคนใหญ่นะ
หันเอาหางมัน
เอาไปปล่อยหัวไปปล่อย
โยนใส่รถ
ไปบินแถวบ้านพี่ดูนะ เอากล้องไหน
ยังไงก็ได้แล้วแต่เลยบัตรไหนก็เอานั้น
ผมว่ามันไม่ได้ผมไม่ไหวผมวิ่งแล้ว
ล็อกนี้เลยนะก็
ล็อกแน่น
นี่เลยที่
ล็อกแน่นเลย
นี่แล้วเราก็หมุนนี่ที
ตัวใหญ่นะ
ช่วย
จับขามันหยุด
เดี๋ยวไปประมงเอง
วันนี้ขอ
โทรถามเนี่ยไปไหน
การไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เออ
ฝากกดไลค์กด
ไป
แชร์เพจข่าว
ไปครับช่วยกัน
กูให้เนาะ
ดิเสียวดิ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
กลัวจะสู้แรงสะบัดมันไม่ไหวนะ
เอาผมปล่อยนะเอาเปรียบมันโดนแล้ว
ปล่อยเลย
มัดปากไม่เป็นไรหรอก
กลัวมันจะดิ้นหลุดปาก ใส่ไม้ ไอพี่หางระวังดีดจับหางด้วย
ไว้บ่ดีดอกดีคนก็บ่ยังละมุ้ง
โอ้เจ็บนะจระเข้ฟาดหางเลยนะ มันขึ้นชื่อว่าจระเข้ฟาดหางเลยนะ
ลากไปเลย
เดี๋ยว
เนาะ
เอานี่นะ จะได้ทำอะไรสะดวกสะดวก จับตาเขาไม่ต้องแล้วมีหัวนี่นะ ต้องใหญ่ถ่ายดิสวย
มันไม่
เดี๋ยวเขาไปเรียก
เจ็บมันสอบไผ่มั่งดี
ก็ยังว่าอยู่ผมไม่
เอาไหมดึงเถือกไหม
ดึงเชือกไหมนาย
ดึงเถือกไหมอันนี้ไปได้อยู่
ไปได้ป่ะ
ดินได้ ดินได้
ขอมีดใครมีมีดไหม หรือไม่ต้อง ไม่ต้องละอยู่แล้ว
ปล่อยอย่างนั้น
ลุงจะบอกเมื่อกี้ขาดใบจากฮะต้องเลยออกไปหาใบจากแล้วค่อยเข้ามาจับ
มีอะไรไปจาก
เก่งครับลุงเก่งมาก
เอาดิปล่อย
ไอ้ขาหน้าคู่หน้าอย่าขึ้นเยอะ
ผมถือว่าผมตัวหน่อย มันกัดเข้าไปหรอก
ใครมีมีดไหม
มี
เอามีดมาตัดเลยตัดเลยพี่